นั่งลงไปนั่งลงไป กล่องที่สี่ รับสี่ แปด รับสิบแปด
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วด้านหลังของดิฉันนี่คือเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมสารเสพติดซึ่งเป็นของกลางกว่า สามพันเก้าสิบสี่ กิโลกรัม ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเผาทำลายค่ะ ของกลาง ยาบ้า ยาไอซ์ ยาอี เฮโรอีน และฝิ่น น้ำหนักรวมกว่า สามพันเก้าสิบสี่ กิโลกรัม จาก สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คดี จะถูกเผาทำลายด้วยความร้อนไม่ต่ำกว่า แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้ยาเสพติดทุกชนิดเป็นเถ้าถ่านด้วยเวลาอันรวดเร็ว โดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษในอากาศหลังการเผาทำลาย
เขาเรียก pyrolytic incineration ก็คือเผาเผาในอุณหภูมิที่สูงมากในเวลาอันสั้นประมาณ แปดร้อย องศาซี เผาให้มันเป็นควันก่อนแล้วก็เผาควันอีกทีหนึ่งเตาเผารุ่นหลังๆนี่จะเป็นเตาเผาที่ไม่สร้างปัญหากับสิ่งแวดล้อม
นอกจากนี้ยังมีของกลางกัญชา น้ำหนักกว่า ห้าพันหกสิบหก กิโลกรัม ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด นำมาเผาทำลายด้วย ของกลางยาเสพติดทั้งหมดนี้ถูกนำมาเผาทำลายในวันต่อต้านยาเสพติดโลก สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าห่วง โดยเฉพาะยาบ้าที่มีการนำมาเผาทำลายมีมากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเม็ด ขณะเดียวกันยังมีความเป็นห่วงสถานการณ์การระบาดของยาเสพติด จากกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษระหว่างประเทศ องค์การสหประชาชาติ หลังพบข้อมูลยาเสพติดพันธุ์ใหม่ ที่มีสารตั้งต้นออกฤทธิ์เหมือนยาบ้า กำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น เพราะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายได้ยาก และหาซื้อได้ง่ายทางอินเทอร์เน็ต
เพราะว่ามันมียากลุ่มใหม่ออกมานะครับที่เราเรียกว่าเป็น เอ็น พี เอส และยาพวกนี้ขายอยู่บนอินเทอร์เน็ต เป็นสิ่งที่ ทุกประเทศจะต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาแล้ว
สถานการณ์ยาเสพติดกำลังเป็นที่จับตาถึงมาตรการแก้ไขปัญหานี้ หลายประเทศถือเป็นมาตรการเร่งด่วน หลังองค์การสหประชาชาติ รายงานสถานการณ์ยาเสพติดระดับโลก ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่าประชากรโลกใช้สารเสพติดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านคน เพิ่มขึ้นจากช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประมาณ เจ็ด เท่าตัว และการเสพยาเสพติดยังจัดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั่วโลกอีกด้วย ปัฐพงศ์สุขผลธรรมถ่ายภาพ ninnillaya ตรีวรวัฒน์ พี พี ที วี รายงาน